สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์นะคะ พอดีมีแขกมาบ้านเนาะก็เลยมา อัดวีโอช้าหน่อย <laughs> เกิดจะ <laughs> ว่าจะอัดแต่เช้าแล้วค่ะตั้งขากับมือถือไว้ คือตั้งใจอัดก็ คนนู้นมาคนนี้มา <laughs> คุณแม่ไพจิตรข้างบ้านก็มาดูเสื้อแล้วจะไปงานอะไรผู้สูงอายุอะไรสักอย่างนะคะจะให้ถักให้เนาะคุณแม่ก็เนาะก็เอาไปลองเอาอะไรเงี้ยนะคะคุณแม่ข้างบ้าน <laughs> ขาประจำค่ะขาประจำมาก็ต้องคุยว่าสุมาลาใส่อะไรดีใส่ชุดอะไรดีคุณแม่จะใส่ผ้าถุงสีส้มแล้วคุณแม่จะใส่อะไรเงี้ยค่ะคือก็จะถามตลอดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะอัดวีโอได้ก็เลยต้องรอจนกว่าแขกจะไปเมื่อกี้แขกเขาก็มาดูเสื้อกับผ้าถุงใช่ไหมคะก็เราต้อง take care เขาก็เลยต้องอัดสายหน่อย ที่จริงว่าจะอัดตั้งแต่9 โมงแล้ววันนี้ว่าจะอัดแต่เช้าเพราะว่าทำรีดผ้า นะคะคุณสุรีดผ้าเมื่อเช้าขออนุญาตติดแม็กก่อน ขออนุญาตติดแมสเสื้อสีขาวนี่พอระดอบมันนะคะพอระดอบสีเขาก็จะหมองลงเลยนะคะ พอเขาโดนอากาศโดนแสงโดนอากาศมีคนโทรถามคุณสุว่า สีขาวก็ทิ้งไว้ปีหนึ่งแล้วมันเหลืองแล้วเขาเอาสีอื่นมาเขาเอาสีขาวม้วนใหม่มาถักคุณสุเลยว่าโอ้อย่าว่าแต่ปีเลยเดือนหนึ่งยังเหลืองแล้วนะคือถ้าทิ้งไว้นานก็คือขนาดเดือนยังเหลืองแล้วแล้วปีจะเหลือแล้วใช่ไหมคะ <laughs> นะบางคนโทรมาถามคุณสุว่า ถักเสื้อ สีขาวไว้แล้วถักไว้ทิ้งมาปีหนึ่งแล้วเพิ่งหยิบมาถักเขาบอกว่าทำไมสีไม่เหมือนกันแล้วเขาก็ไปซักไปเขาบอกว่าทำยังไงถึงจะหายคุณสุเลยว่าโอ้ไม่หายแน่นอนก็คือมีทางเดียวก็คือต้องถักตัวสีที่มันเหลืองเนี่ยคือถักตัวให้มันเสร็จแล้วก็เอาแยกระหว่างแขนก็เป็นสีขาวม้วนใหม่ คือขาวคือมันจะขาวต่างกันอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนอากาศโดนแสงโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าขาวโอโม่ก็คือเขากัด คือเขากัดสีมันให้เป็นสีขาวโอโม่สีจริงเขาก็คือจะสีออก ครีมเบจพวกนี้เป็นสีจริงของฝ้ายก็คือแต่จะมองกว่านี้ใช่ไหมคล้ายๆสีเปลือกไม้นะคะแล้วเขาก็จะกัดสีให้ขาวก่อน แต่ถ้าเป็นย้อมสีอื่นเขาก็ย้อมเลยอะฮะถือว่าย้อมเขียวก็ย้อมเขียวเข้าไปเลยอย่างเงี้ยแต่ขาวนี่คือต้องกัดสีให้เป็นขาวนะคะ พอกัดมันแล้วตอนนี้ คือเหมือนเขาจะคืนเก่าได้อะคืนสภาพเขาได้อะคือสภาพเก่าเขาคือเนื้อขัน <laughs> ขันออกสื่อคือเนื้อข้างในของด้ายเนี่ย ของฝ้ายเนี่ยคือข้างในเขาก็ยังเป็นสีเปลือกไม้อยู่อะไรเงี้ยนะคะสีเบจอยู่อะไรเงี้ยพอการเวลาหรือว่าโดนอากาศโดนอะไรเงี้ยคือเขาก็จะสีหมองลงอะไรเงี้ยก็มีคนโทรมาถามคุณสุคุณสุเลยบอกว่าอ๋อ ถักใหม่ค่ะ <laughs> ซื้อใหม่แล้วถักใหม่คุณสุว่าก็ อย่าแปลกใจขนาดคุณสุก็คือสั่งขาวล็อตนี้แล้วพอล็อตหน้าก็จะเป็นขาวอีกตัวหนึ่งเหมือนดำเหมือนกันนะคะดำเวลาคุณสุสั่งล็อตนี้มาพอดำอีกทีก็คือมันจะดำขับกับดำที่ว่า สีมอมอลงอะไรอย่างนี้นะคะขนาดสีดำก็ยังยากเลยนะคะเพราะว่าการย้อมสีแต่ละครั้งบางครั้งถึงเขาก็จะตวงแล้วหรือมาตรฐานแล้วบางทีมันก็ยังเพี้ยนสีอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค แต่ถ้าสีพวกสีตระกูลเบจจะไม่ค่อยเพี้ยนนะคะคือสีพวก 03 04 05 พวกนี้จะไม่ค่อยเพี้ยนนะคะแต่สีเขาจะโอเคได้มาตรฐานอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าขาวดำนี่ยากหน่อยนะคะยากหน่อยเนาะ ตอนนี้เรามาคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุกับโคเคคุณสุนะคะคุณสุก็จะมาพูดถึงเสื้อที่คุณสุเสร็จเมื่อเช้านะคะเพิ่งรีดแต่ก็ยังชื้นๆอยู่ <laughs> พอดีคุณสุใส่ หุ่นก็คือ สีขาวนะคะเมื่อเช้าพอดีคุณแม่เขา เดินออกกำลังกายเขาเจอเขาก็เลยขอไปลองนะคะขอไปลองแป๊บหนึ่งนะคะพอดีมีคนมาทำงานบ้านผู้ชายเขาเลยไม่กล้าลองที่บ้านปกติเขาก็ลองที่บ้านคุณสุนี่แหละค่ะ นะคะ วันนี้คุณสุดูเตี้ยหน่อยนะคะเพราะว่าคุณสุรองเท้าหมาคาบไปไหนไม่รู้ข้างหนึ่ง <laughs> อีกมีคุณสุมีรองเท้าข้างเดียวอะฮะพอข้างเดียวอะไรใส่ไม่ได้ เพราะว่าหมากัดไปแล้วข้างนึง <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าก็เลยดูเตี้ยหน่อยนะแต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณสุก็ไม่ได้ขายอะไรก็คือคุณสุก็ไม่ได้ขายผ้าถุงนะคะเดี๋ยวคุณสุรอให้ผ้าถุงมาอาจจะไล่ขายพรุ่งนี้นะคะรอผ้าถุง มาใหม่นะคะ มาใหม่นะคะก็น่าจะเป็นถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะก็แต่คุณสุก็จะไลฟ์ก็จะอัดเป็นพรุ่งนี้เอาอะไรเงี้ยวันนี้เราก็คุยกันกับงานถักนะคะงานต่อชายงานต่อเสื้ออะไรเงี้ยนะคะวันนี้คุณสุก็ใส่ สีม่วงใช่ไหมคะสีม่วงถักใส่แขนงานถักนะคะตัวนี้เป็นไซส์ M นะคะคุณสุใส่ไซส์ M นะคะ ส่วนของลูกค้านี่คือไซส์ L นะคะคือลูกค้าที่จริงอ่ะตอนแรกคุณสุว่าจะแพ็ควันนี้คุณสุกลัวไม่ทันคุณสุก็เลยแพ็คส่งสีชมพูไปก่อนแล้วก็วันนี้ต้องแพ็คสีนี้เพราะว่าคุณสุกลัว กลัวไม่เสร็จไงคะคือบางครั้งคือแบบว่าขนส่งบางครั้งคือเขาอาจจะช้าคือกลัวเขาใส่สงกรานต์ไม่ทันใช่ไหมฮะก็เลยยังไงเขาคงจะใส่สีชมพูอยู่แล้วก็เลยส่งชมพูไปก่อนเพราะว่าชมพูก็เสร็จมาแล้ว2วันใช่ไหมฮะตัวชมพูไซส์ L ที่คุณสุใส่หุ่นเมื่อวานใช่ไหมคุณสุก็เลยส่งสีชมพูไปก่อนตอนนี้ก็เหลือสีขาวนวลคุณสุก็จะส่งวันนี้เพราะว่าคุณสุเพิ่งรีดวันนี้เพิ่งรีดเสร็จนะคะเดี๋ยวคุณสุให้ชมนะคะ คุณสุก็ ทำแขน ลายพัดนะคะ คือถ้าเป็นไซส์ L หรือ XL คือเราก็ทำจำนวนให้เขาเยอะขึ้นตามเสื้อนะคะตามเสื้ออย่างไซส์ M แล้วก็จำนวนดอกน้อยลงอะไรนะคะแล้วไซส์อย่างไซส์ L ก็จำนวนดอกให้ได้ประมาณสัก12ดอกน่าจะพอดีนะคะคือแถวแรก10 11หรือ10แล้วมา12แล้วก็ข้างในเป็น13อะไรเงี้ยก็ได้นะคะอย่างตัวนี้ก็แค่8แค่9พอนะคะดอกจำนวนพัดนะคะจำนวนพัดดอกนะคะคือพูดง่ายๆก็คือให้มัน balance ของไซส์นะคะคือไม่ใช่ว่าเรา คือเสื้อตัวใหญ่แล้วดอก จำนวนดอกพัดเนี่ยน้อยคือการที่แขนมันจะเป็นพวงหรือว่าออกมาสวยมันจะไม่ออกมาสวยคือการทิ้งตัวหรือว่าการสมมติของ balance ของเสื้อมันจะไม่ได้แต่ตัวนี้มันตัวเล็กใช่ไหมคะก็เอาดอกน้อยหน่อยเห็นไหมคะเอาดอกแค่9กับ10นะคะแล้วก็ข้างในเป็น11อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าตัวนี้ก็เอาดอกสัก11แล้วก็รอบนอก12อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบว่าเพิ่มตามไซส์นะคะเพิ่มตามไซส์อย่างคุณสุถักไซส์ XXL ใช่ไหม XL ที่ สีชมพูจีบบัวใช่ไหมคะอันนั้นคุณสุก็ทำข้างนอก14คุณสุทำ14ดอกเลยนะคะก็คือใหญ่คือ14ดอกตัวนี้11ดอกนะคะ11ดอกแล้วก็ข้างนอก12ดอกนะคะก็คือให้มัน balance กันนะคะให้มัน balance กันเนาะ นะคะสัญชัยก็ทำธรรมดานะคะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นเสื้อเก่าคุณสุนะคะเป็นลายเกล็ดพญานาคนะคะตัวเกล็ดพญานาคตัวลายเกล็ดพญานาคทำเสื้อทรงนี้ก็สวยนะคะก็สวยก็ถือว่าสวยในเวลาทำฉายเราก็ต้องทำให้เหมือน กันถ้าเป็นลายพัดเราก็ทำลายพัดให้เหมือนกันนะคะคือให้มัน balance กันเนาะวันนี้คุณสุเปลี่ยนชุดให้หุ่นนะคะเป็นม่วงเม็ดมะปรางนะคะเป็นดอกพิกุลนะคะเป็นดอกพิกุลตัวนี้นะคะ เป็นดอกพิกุลนะคะ เนาะ อันนี้แล้วก็ตัวนี้คุณสุเปลี่ยนให้ชุดตัวนี้คุณสุเปลี่ยนเป็นลายขอสีม่วงนะคะสีม่วงเข้มนะคะ ก็ม่วงขาวก็น่าจะออกมาสวยอยู่แล้วเนาะ คือผ้าถุง คือผ้าถุงที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ คือผ้าถุงที่เป็นผ้าฝ้ายเวลาเราใส่กับงานผ้าฝ้ายเหมือนกันเขาจะออกมาสวยนะคะเขาจะออกมา กลมกลืนกันนะคะกลมกลืนกันเนาะอย่างนี้ก็คือ อย่างนางนี้นะคะนางนี้คุณสุก็ เป็นผ้าป้ายนะคะผ้าป้ายนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะแล้วก็ใส่กับเสื้อสีขาวนะคะสีขาวก็นางก็จะออกมา ดูเรียบร้อยดูสวยดูสวยเพราะว่าผ้าถุงเข้มแล้วก็นี่นะคะตัวนี้คุณสุก็ เพราะว่าผ้าถุงมันเป็นดอกไงคะเป็นดอกพิกุลเล็กๆดอกสีครีมแล้วก็พื้นเขาก็จะเป็นม่วงใช่ไหมคุณสุก็ใส่เสื้อที่มันมีดอกเห็นไหมฮะมีดอกนะคะมีดอก คือเขาก็จะเข้ากัน balance กันนะคะโอเค คุณสุตัดวีโอเป็นคลิปที่2ก่อนนะคะ